Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2567 นะครับ วันนี้วันพืชมงคลครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญและรับพรพระกันนะครับ เช้านี้เราอยู่กันที่หน้าวัดไซมาเหนือนะครับ เชิญครับรับพรพระกันครับ
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังพระลังของเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ ปฏิทานธนสารสมบัติจากขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะโยมนะ
ครับสาธุครับสาธุครับ
สาธุเล็กนะ
มาร่วมรับพรพระกันต่อนะครับ เชิญครับ ครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลาเจริญพรโยม
สาธุครับสาธุครับ เช้านี้นะครับที่บริเวณหน้าวัดไซม้าเหนือนะครับ3รูปนะครับ แล้วก็มาร่วม ใส่บาตรกับคุณย่าบริเวณหน้าหมู่บ้านอีก1รูปนะครับ ของอันนี้เป็นพระวัดไซม้าใต้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยสะพานท่านั่งเก้านะครับ บริเวณหน้าท่าน้ำวัดไซม้าเหนือนะครับ อย่าลืมออกกำลังกายกันบ้างนะครับ เพื่อนๆครับ เช้านี้ยูจิโอก็มาช่วยจับบังคับจักรยานนะครับ <laughs> ปั่นให้โลกจำนะครับ แสงสวยมากครับยามเช้านะครับบ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ